สวัสดีครับทุกคนนะฮะกลับมาพบกับเกมเซลดานะฮะและตอนนี้ผมกำลังล่อนลงไป เปิดศาลเจ้านะฮะเฮ้ยข้างบนแม่งมีตัว monster ด้วยเว้ยไปเลยดีกว่า โอเค เป็นอยู่ใต้ ใต้ถ้ำเหรอเอ้ยใต้เหวนะฮะแล้วก็มีแม่น้ำชื่อศาลเจ้าว่า ดาคาโซนะฮะดาคาโซอยู่ตรง ตรงกลางนะฮะใกล้ๆกับฝั่งตรงนี้ลงเตรียมตรงนี้นะครับเนี่ยใกล้ๆกับศาลเจ้าโรโยทาวนะฮะแล้วก็ลงมาทางใต้อีกนิดนึงเนี่ยที่ว่าเป็นสะพานนะครับ โอเคก็จะอยู่ด้านล่างที่ล่อนลงมานะฮะ โอเคเราจะเข้าไปเลย <laughs> หัวเราะแบบนี้คือเจอกับพวกการเดียนนะฮะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดด้วยจะได้รู้ ระดับของพวกมันนะฮะ เฮ้ยเปลี่ยนอาวุธก่อนเปลี่ยนอาวุธก่อน ระดับไหนเอ่ย อันนี้น่าจะแขนเดียวเหรอแขนเดียวไม่ยากอ่ะโอเคฮะก็เดี๋ยวใช้ ใช้หอกแบบนี้มันยังไม่ยอมพังสักที โอเค นี่แล้วก็ใช้ เนี่ย เอามาดิ ไอเทมเยอะ เออเราฝึกฝึกวิทยายุทธกับมันดีกว่า อันนี้มันใช้เลเซอร์แล้ว โอเคถ้าใช้เลเซอร์รอรอจังหวะนะฮะรอจังหวะกระโดด แล้วก็เข้าไปใกล้ๆธนู เตรียมเล็งที่ลูกตามันฮะ มาแล้วมาแล้ว ปาดเข้าให้ ขอ ฝึกวิทยายุทธฝึกเอ้ยหลบ มาเด้มาเด้เฮ้ย เฮ้ย นี่ มาเด้มาเด้ ใช้เลเซอร์เหรอตีแม่งเลยตีแม่งเลย <laughs> อ่าคือตอนเนี้ยก็เริ่มเริ่มไม่กลัวมันแล้วนะเพราะว่าถ้าเรามีอาวุธพวกธาตุธาตุไฟธาตุน้ำอะไรเงี้ยนะฮะปกติก็จะใช้สายฟ้าแล้วมันช็อตไงเออพอเราใช้น้ำแข็งปุ๊บมันก็โดนเป็นสตันน่ะฮะนะฮะก็คือหยุดแช่ โดนแช่แป๊บนึงอะไรเงี้ยนะ โอเคหอกคงไม่เอาเพราะว่าอาวุธอาวุธการเดียนเรามีหลายอันละเออเรามีหลายอันละเราไม่ใช้ โอเคไปต่อครับ อันนี้ได้อะไรน่าจะอาวุธฮะส่วนใหญ่สู้กับการเดียนจะได้อาวุธอ๋อไม่ใช่เหรอ <laughs> โม้ไปเรื่อยนะฮะ โอเค ผ่านแล้วนะฮะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งจุดนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเข้ามานะฮะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ